เมื่อปี 2516 ทหารอิสระของอดีตนายกรัฐมนตรีพม่าคืออุนุ ได้ถูกทหารของนายพลเนวินยิงตาย ทหารของนายพลเนวินได้นำระเบิดสังหารถอดสลักไว้ใต้ศพ เพราะคาดว่าอย่างไรเสีย เมื่อทหารของท่านอุนุทราบเรื่องก็จะต้องมาพลิกศพ แล้วก็เป็นความจริงทหารของฝ่ายอุนุทราบว่าพวกตนถูกยิงตายก็มาห้อมล้อมศพอยู่ประมาณ5คนแล้วก็พลิกศพที่คว่ำขึ้นเพื่อจะดูหน้า พอขยับศพจะหงายขึ้นเท่านั้นลูกระเบิดก็ระเบิดทันที แต่ปรากฏว่าทหารทั้ง5นายไม่ได้รับอันตรายเพียงแต่เสื้อกางเกงขาดไปบางส่วนเท่านั้น มาทราบกันภายหลังว่าทหารทั้ง5นายนั้นมีเหรียญรุ่นของหลวงพ่ออุตตมะพกติดตัวไปทุกคน เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ชาวพม่าพากันหลั่งไหลมาขอเหรียญจากหลวงพ่อ จนกระทั่งเหรียญรุ่นนี้ตกอยู่แก่ชาวพม่าจนหมดสิ้น